สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม MTB Gamer ครับผม วันนี้เราอยู่ในช่วงใหม่ของรายการของช่องผมก็คืออ่านนิยายนะครับนะ <coughs> คือยังไม่หายหวัดดีขนาดนั้นเลยอะคลิปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีคลิปลงนานๆเดี๋ยวช่องมันจะหายเอาเนาะ ก็ทั้งคลิปเนี้ยทุกคนอาจจะได้ยินเสียงผมไอบ้างดื่มน้ำบ้างแล้วก็เสียงรบกวนอื่นตามตามเป็นเรื่องปกติมั้ง ก็จะพูดถึงช่วงใหม่ของช่องผมก่อนก็คือช่วงอ่านนิยายนะคือทั้งคลิปผมเนี่ยจะเป็นแต่จากที่ผมท่านผู้ชมเห็นตอนเนี้ยคือหน้าจอท่านผู้ชมเป็นยังไงเนี่ยคือเป็นอย่างตลอดทั้งคลิปเลยนะจนกว่าจะจบผมแค่จะมาอ่านนิยายให้ฟังแค่นั้นเองเป็นนิยายที่ผมแต่งเองนะครับนะขอย้ำว่าแต่งเองนะครับผม ก็วันนี้จะมาอ่านเรื่องนักผจญภัยต้องสาปนะผมนะตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สองครับผมไปฟังกันเลยดีกว่า บทนำนะครับนะนี่เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีคำสาปอยู่ในตัว เป็นคำสาปที่ทำให้คนรอบข้างของเด็กหนุ่มนั้นต้องเจอกับความตายทำให้เขาต้องโดดเดี่ยวอยู่บนโลกอันกว้างใหญ่นี้ ตอนที่หนึ่งเริ่ม เด็กหนุ่มคนหนึ่งตะโกนออกไปว่าไปก่อนนะครับ เสียงของเด็กหนุ่มที่ตะโกนออกไปว่าออกไปที่บ้านก่อนจะออกไปทำงานเสียงธรรมชาติรอบข้างทำให้เขารู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อมาถึงที่ทำงานพนักงานที่กิลพูดว่า ยินดีต้อนรับสู่กิลนักผจญภัยค่ะ เสียงพนักงานที่กิลพูด อ้าวยูโก้เองเหรอวันนี้จะรับภารกิจอะไรดีล่ะคุณนักผจญภัย rank Legend ยูโก้พูดว่า rank ในกิลเนี่ยแบ่งออกเป็น normal master แล้วก็ legend ขอภารกิจสำหรับคนเดียวเหมือนเดิมครับพี่มิลลี่ เอ้ยพี่มิลินขออภัยด้วยผมพี่มิลิน ขอแนะนำตัวก่อนนะครับนะผมชื่อยูโก้อายุสิบเจ็ดปีเป็นนักผจญภัย rank L ที่อายุน้อยที่สุด พี่พี่มิลินพูดว่าได้จ้ะ แล้วก็เป็นเสียงพูดในใจพูดในหัวนะครับว่าคนเดียวอีกแล้วเหรอ ปาร์ตี้ใกล้ๆนะครับผมพูดว่า ต่อไปจะเป็นเสียงของปาร์ตี้ใกล้ๆแล้วนะนี่นายตอนนั้นน่ะ มาร่วมทีมกับพวกเราไหม ยูโก้พูดขอผ่านแล้วกันครับพอดีผมถนัดทำงานคนเดียวมากกว่าน่ะ ปาร์ตี้นักผจญภัยที่อยู่ใกล้ๆนะครับนะงั้นเหรอน่าเสียดายจังนะ แต่ว่าจะเป็นเสียงในหัวนะครับนะ คิดว่าตัวเองเป็นนักแอบทำอะไรได้แล้วทำแล้วจะทำอะไรก็ได้หรือไงวะ ยูโก้พูดว่าไปทำภารกิจก่อนนะครับ ในป่าลึกแห่งหนึ่ง ยูโก้พูดอาวุธที่เรามีอยู่ตอนนี้คือธนูหนึ่งลูกธนูอีกสิบ ดาบสั้นสองงั้นเหรอภารกิจรอบนี้ก็คือให้ล่าเสือเขี้ยวดาบห้าตัวเถอะนะความยากก็แค่เอ็นเอง แต่ก็เหมาะทำคนเดียวอยู่แล้วแหละ จากนั้นก็มีเสียง จากนั้นยูโก้ก็ได้ยินเสียงพุ่มไม้ขยับจึงได้หยิบดาบสั้นออกมาเตรียมตั้งท่าต่อสู้เมื่อยูโก้กับเมื่อยูโก้ เข้าไปดู มันก็เป็นแค่แอปเปิลที่ตกลงมาจากต้นไม้แค่นั้นเอง ยูโก้พูดว่านึกว่าปีศาจซะอีกนะเนี่ยและยูโก้ก็เก็บดาบ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> โอ้ย แล้วยูโก้ก็เก็บดาบ แล้วเดินหน้าหาเป้าหมายตามภารกิจต่อไป ที่ภูเขาแนวนะ ยูโก้ได้ครบห้าตัวแล้วล่ะ Just Skill ช่องเก็บของ จากนั้นก็ได้เก็บชิ้นส่วนของเสือเขี้ยวดาบ ทั้งห้าตัวเข้าไปในช่องเก็บของแล้วนะ กลับไปที่กิลด์แล้วซื้อข้าวเย็นกลับไปที่บ้านดีกว่า จู่ๆก็เป็นจิตสังหารปล่อยออกมาจากข้างหลังของยูโก้ ยูโก้จึงหันหลังไปดูว่าคืออะไร และสิ่งที่เขาเจอก็คือ นี่คือจบตอนที่หนึ่งนะครับนะ ไปต่อในตอนที่สองของนักผจญภัยต้องสาปครับ ยูโก้พูดว่านี่ถิ่นแกเหรอ ยูโก้พูดพร้อมกับจับดาบสั้นไว้แน่น สิ่งที่อยู่ข้างหลังของยูโก้คือเสือเขี้ยวดาบที่เป็นจ่าฝูง ยูโก้ ยูโก้พูดว่าทำไมตัวใหญ่กว่าตัวอื่นแล้วล่ะ แกเป็นจ่าฝูงของแถบนี้สินะ ส่วนห้าตัวเมื่อกี้ลูกน้องเหรอเนี่ย จากนั้นยูโก้ก็วิ่งเพราะเขารู้ดีว่าสู้ไม่ไหว ถึงจะ rank Legend หรือก็คือ rank L rank L นั่นแหละครับนะเป็นตัวย่อ แต่ประสบการณ์และความรู้ก็จะเป็นแค่เด็กอายุสิบเจ็ด ทำให้เขาเลือกที่จะหนีเพราะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ยูโก้พูดว่าไม่ใช่ว่าอยากหนีหรอกนะ แต่ถ้าคือสู้ด้วยได้ตายเหมือนไอ้สามคนเมื่อกี้แน่ ตอนหันไปมองที่เจ้าเสือเขี้ยวดาบ เขาเห็นอาวุธที่เป็นของนักผจญภัยที่ชวนยูโก้เข้ามาร่วมปาร์ตี้ที่ปักอยู่ที่หลังของเสือเขี้ยวดาบตัวนั้นนะครับนะ ทำให้ตอนนี้เสือเขี้ยวดาบตัวนั้นเปิดใช้ skill ความโกรธของนักล่า ยูโก้พูดว่าความโกรธของนักล่า skill เพิ่ม buff ความเร็วการเคลื่อนที่และพลังโจมตี จะหนีทันไหมจะหนีทันไหมเนี่ย ต้องลองเสี่ยงดูหน่อยแล้ว ใช้ skill ทำลายขีดจำกัด skill นี้อยู่ได้หนึ่งนาที ในช่วงเวลานี้ค่าสารทุกอย่างของ เจ้าของ skill จะเพิ่มขึ้นห้าเท่าจากปกติ แต่สิ่งที่ต้องแลกคือทั้ง mana และ เอช พี ทั้งหมดจะเหลือแค่หนึ่ง เป็นเวลาสิบนาที เป็น skill ประเภททุ่มสุดตัว ถ้าหนึ่งนาทีนี้เนี่ยพ้นตายแน่ จากนั้นยูโก้ก็ได้หนีออกจากป่า และกระโดดข้ามกำแพงเมืองในการกระโดดเพียงครั้งเดียว ก่อนที่ skill จะหมดเวลาและทำให้ยูโก้หมดสติเพราะเสีย mana มากเกินไป หลังจากผ่านไปหนึ่งวันยูโก้ได้ฟื้นขึ้นมาที่สถานี ที่โรงพยาบาล ของนักผจญภัยและขอบคุณ healer คนหนึ่งก่อนเดินออกไปโดยที่ไม่ถามอะไรแม้แต่คำเดียว หน้าต่างสถานะของยูโก้เลเวลสิบเจ็ดชื่อยูโก้เพศชายอายุสิบเจ็ดปี เอช พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ mana สี่ร้อยสิบสองทับสี่ร้อยสิบสอง ขออภัยครับ พละกำลัง ยี่สิบห้า ความคล่องตัว ยี่สิบ ความเร็ว ยี่สิบ เวทมนต์ สิบเจ็ด โชค สามสิบ ภาพประจำตัวไม่มี ความชำนาญอาวุธ ธนู ดาบสั้น skill ช่องเก็บของ ทำลายขีดจำกัด ล็อกเป้า สร้างดาบ เสริมความแข็งแกร่ง ฉายา นักผจญภัย rank L นักเลียนแบบ มาพูดถึงข้อมูล อ่า เรียกว่าอะไร ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับนะ เลเวลเนี่ยจะอ้างอิงจากอายุแล้วผม ถ้าเราอายุ ยี่สิบ ก็จะเลเวล ยี่สิบ แค่นั้นแหละครับ ค่าสถานะและความชำนาญเนี่ยจะต้องผ่านการฝึกฝนและประสบการณ์นะครับนะ เพื่อเพิ่มค่าสถานะเท่านั้น ไม่สามารถโกงได้แค่นั้นเอง ส่วน skill จะได้ในตอนสอบเข้านักผจญภัยผ่าน ผ่านแล้ว แล้วก็จะมีการให้เลือกอยู่ห้าใบครับ เมื่อได้รับ skill จะเป็น ก็จะเป็นนักผจญภัยได้ และบาง skill ก็สามารถฝึกจาก skill ที่มีอยู่แล้ว หรือดัดแปลงจาก skill เดิมทำให้ได้ skill ใหม่ก็ได้เช่นกัน จบตอนที่สองครับผม คลิปมันสั้นไปให้เดี๋ยวผมต่อตอนที่สามให้กันแถมแถมแถมอ่ะแถมแถมแถม นักผจญภัยต้องสาปตอนที่สามนะครับนะ หลังจากนั้นยูโก้ก็ได้มาที่กิล พี่มิลินพูดว่ายินดีต้อนรับค่ะ เอ้ายูโก้เป็นไงบ้าง เอาเสียงผู้หญิงยากจังเลยนะ <laughs> อันนี้ผมพูดเสริมเองนะ ยูโก้พูดว่าตอนนี้ร่างกายก็ฟื้นฟูเต็มที่แล้วครับ แต่พี่มิลินครับเออผมขอสร้างภารกิจหน่อยได้ไหม พี่มิลินพูดว่าได้จ้ะ ยูโก้พูด ภารกิจเอ่อล่าเสือเขี้ยวดาบ จ่าฝูงที่ภูเขาแถบเหนือความยาก เอ็ม หรือ Master จากนั้นยูโก้ก็นำกระดาษภารกิจไปไว้ที่กระดานภารกิจ แล้วพูดว่าผมกลับก่อนนะครับพี่มิลิน ยูโก้ได้กลับมาที่บ้านพร้อมข้าวเย็น แล้วพูดว่ากลับมาแล้วครับ ไม่มีเสียงใครตอบกลับมาแม้แต่คนเดียว วันต่อมา วันนี้ยูโก้ไม่ได้ไปที่กิลด์แต่มาที่ร้านหนังสือแทน และซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับดาบ เพราะยูโก้อยากใช้ skill สร้างดาบ แต่ยูโก้ไม่รู้องค์ประกอบของดาบเลยแม้แต่อย่างเดียว ที่บ้าน เมื่อถึงบ้านยูโก้ได้เปิดหนังสืออ่านและลองใช้ skill จนสร้างดาบเล่มแรกได้สำเร็จ ยูโก้พูดว่าดาบหนึ่งใช้ mana ประมาณห้าสิบสินะ ปริมาณการใช้ mana ขึ้นอยู่กับขนาดของดาบด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย จากนั้นยูโก้ก็ลองเปิดหนังสือและได้เจอกับดาบที่สามารถกลายเป็นลูกธนูได้ ดาบที่กลายเป็นธนูได้อย่างนั้นเหรอ ใช้ mana หนึ่งร้อยเพื่อสร้างขึ้นหนึ่งเล่ม ตอนนี้ mana ที่เราเหลือคือสามร้อยประมาณสามร้อยกว่า ได้สามเล่มสินะ งั้นก็ <coughs> ขออภัยครับ สร้างดาบสามเล่ม เอาไปลองใช้หน่อยแล้วกัน ยูโก้ง้างธนูเพื่อเช็คสภาพสายและใช้ skill ใส่ ดาบและธนูของเขา ยูโก้พูดใช้ skill เสริมความแข็งแรง เผื่อไว้ก่อนดีกว่า skill เปลี่ยนรูปร่าง รูปร่างแบบนี้เองเหรอ ตอนนี้ดาบของยูโก้ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นดาบที่บางและแหลมเหมือนลูกธนู ยิงๆไปก่อนแล้วกัน ตูม การยิงเพียงครั้งเดียวทำให้ลูกธนู พังทันที แต่ แต่ที่ได้มาคือ ระเบิดพลังแรงสูงที่ทำให้ภูเขาข้างบ้านยูโก้หายไปครึ่งลูก ดูเหมือนจะมีเรื่องน่าสนุกเกิดขึ้นแล้วสิ จบตอนที่สาม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ผมแค่ลองเปิดเซิร์ฟให้ดูก่อนนะว่าท่านผู้ชมชอบไหมนะ ก็เริ่มด้วยสามตอนนี้นะผมนะเป็นซีรีส์นักผจญภัยผู้ต้องเอ่อนักผจญภัยต้องสาปนะตอนนี้ผมจบแต่งจบไปแล้วหนึ่งซีซั่นนะมันก็มันก็เป็นผมไม่รู้ว่านิยายเขาแต่งกันเยอะแค่ไหนว่าสิบหน้ายี่สิบหน้าตอนตอนเหรอหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะผมก็แค่อยากแต่งเรื่องเรื่องนึงอะจากในจินตนาการในหัวแล้วก็เอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก็แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าท่านผู้ชมอยากฟังต่อก็กดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นการขอบคุณอย่างมากแล้วก็คอมเมนต์กันบ้างนะครับนะผมผมอยากอ่านคอมเมนต์มากๆนะผมบอกเลยผมผมเปิดเข้า YouTube ที่ไรเนี่ยผมก็จะเข้ามาช่องตัวเองแล้วผมผมจะมาสำรวจว่ามีใครคอมเมนต์เพิ่มไหมได้มีเพิ่มเนี่ยผมไม่ดีใจเท่ากับมีคอมเมนต์นะแบบว่าเฮ้ยมีคนคอมเมนต์คลิปเราผมผมแบบผมดีใจมากผมรู้สึก อย่างนั้นเขาก็แบบเขามีคนคอมเมนต์คลิปเราอ่ะผมรู้สึกดีใจมากว่าเอ้ย ยังมีคนดูเราอยู่แบบมีคนจริงๆดูเราอยู่อ่ะเราจะรู้ว่าเฮ้ยอย่างไรเขาคนเนี้ยก็เป็นคนที่ดูเราอยู่แค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วอะ สัปดาห์หน้าน่าจะกลับมาไลฟ์เหมือนเดิมนะครับน่าจะช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่า เงาเงาซึมๆกับการไลฟ์หน่อยนะเพราะผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี <laughs> หมดหมดหมดเกมจะเล่นแล้วอะเพ่ผมเลยจะ Genshin Impact Tower of Fantasy Project Zomboid แล้วก็ The Sims สี่แค่นั้นในเครื่องของที่มีอยู่ตอนนี้ ก็เข้าสู่ใกล้ๆเข้าสู่ช่วงอิ่มตัวแล้ว อ่ะไว้ว่าพักไปก่อนแล้วกันเนาะเรื่องนิยายพูดต่อนะนะว่าใครอยากฟังต่อบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะผมจะไม่อ่านตอนสี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าผมจะหยุดแต่งหรือไม่ก็จนกว่ามันจะจบจริงๆนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you next video and live stream. Good night ครับ